อ่าแนะนำตัวพี่หน่อย
นี่ครับสายโทนวอลราชาครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สามทิศนะครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
วอลราชาครับ
มีใครไปเป็นคู่ป้าคู่ซ้อมของไฟต์นี้
ก็มีพี่ๆเพื่อนๆในค่ายครับ
พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ปีนี้สิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบครึ่งครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอเพชรแสนเก่ง
ครับผม
เคยต่อยกันมาคือล่าสุดเลย
ครับ
วันนั้นเป็นไง
ก็พลิกครับพลิกแพ้
พลิกแพ้เข้ามา ไปแพ้เขาลูกไหนวันนั้น
ก็เขาเดินเบียดครับ
อืมแล้ว
แล้วก็หมดแรงเองครับ
เอาเราหมดไปเอง ก็เลยพลาดแพ้คะแนนเข้าไป
ครับ
วันนั้นก็คือต่อยกันที่เวทร้อยยี่สิบสองนี่เลย
ครับผม
อืมวันนั้นต่อยกันที่เวที
ผ่านนะครับ
รามเนินแต่วันนี้มารังสิตเนาะ
ครับ
วันนี้มาล้างตา
ครับ
แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรนะ
ไม่เขาครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็เหมือนเดิมครับ
อืมก็เดินตามสไตล์เรา แต่วันนี้แรงจะหมดก่อนไหม
ครับผม ก็ซ้อมมาดีกว่าไฟต์เมื่อก่อนครับ
อ๋อ ดีกว่าไฟต์ที่แล้ว
ครับผม
วันนี้ร่างกายเตรียมพร้อมเลย
ครับ
แรงเต็มที่เกินร้อย
ครับ เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเลยนะ เกินเลยดีกว่า
ครับ
วันนี้พร้อมมาล้างตาเลยนะพร้อมมาชนะกับค่ายนะ
ครับผม ครับ
ไฟต์นี้ถ้าเกิดเข้าไปสอบหนักที่ว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินปอนด์นิดๆครับ
ตอนนิดๆก็คือเหมือนว่าวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสายนะเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาล้างตาเลยพร้อมเอาชนะกลับคืนเลย
ครับ ครับผม
ไฟต์เนื้อคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณเกือบห้าโลครับ
เราต่อยมวยมาตอนนี้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วประมาณ
ประมาณหกสิบนิดๆครับ
เราคนจังหวัด
อุบลครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
เป็นกำลังใจให้ด้วยครับทำให้เต็มที่ครับ
อ่าวันนี้ต่อยคู่ที่สองนะพร้อมเต็มที่เลยพร้อมล้างตาได้เลยอ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ
อ่ะแนะนำตัวครับผม
สวัสดีครับ ผมเพชรแสนเก่งบอยสงขลาครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับ
ร้อยยี่สิบสองน่าจะครั้งแรกไหมร้อยยี่สิบสองนี่
ครั้งที่สองครับ
ใช่ไหมชอบไหมล่ะ ใหญ่ไปนะพี่ว่า
ใหญ่ไปนิดนึงครับ
ใหญ่ปกติล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ก็ไฟต์ล่าสุดก็ร้อยยี่สิบสองครับ
ก่อนหน้านั้นนะ
ก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นผมปล่อยต่อยไว้ครับ
อ๋อ ปล่อยต่อยก็คือเราเจอมาหมดแล้วน้ำหนักเนี่ยแต่เวทที่ดีที่สุดน่าจะร้อยยี่สิบน่าจะดีนะ
ครับ ครับผม
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อย
ห้าสิบเก้ากว่าๆครับ
ๆว่าเช้ามาเป็นไงเกินเท่าไหร่
เมื่อเช้าขาดจุดหนึ่งครับ
ขาดจุดหนึ่งรอบนี้เราซ้อมอยู่ที่
ซ้อมอยู่ที่กระบี่ครับ
กระบี่กี่วันนะซ้อมมา
ครับผม ซ้อมมาสองอาทิตย์แล้วครับ
สองอาทิตย์คู่ปั้มคู่ซ้อมในค่ายก็น่าจะเยอะอยู่มั้งช่วงนี้
ก็ครับ
ค่ายเคยน่าจะปรับปรุงใหม่น่าจะคึกคักกันนะ
ครับผม
แสงสีมีเพลงไหมเวลาซ้อมนี่มีเพลงไหม
ไม่มีครับ
หรือว่าบิดมอเตอร์ไซค์ไม่นะเอาผลงานล่าสุดเป็นไง
ก็ชนะคะแนนครับ
ชนะ
ครับ
ชนะมากี่ไฟต์นี่
ไฟต์หนึ่งครับ
อ๋อชนะใครวันนั้น
ชนะชายโทนครับ
วันนั้นนะก็วันนี้ก็เจอกันรอบสองนี่เอ้ยวันนั้นวันนั้นสามยกนี่เป็นรองนะ
ครับผม ครับ
รู้สึกถ้าจะไม่ผิดอะ
ครับผม
เรามาได้ยกสี่แล้วก็เดิน วันนี้ก็น่าจะตำราเดินมาคิดว่า
ครับ
ว่าเช้าถ่ายโร่เราได้เปรียบความสูงก็ไหม
ได้ได้เปรียบนิดนึงครับ
แต่ว่าความหนาดีน่าจะเสียเปรียบหน่อย
ครับผม
ปีนี้อายุเท่าไหร่
เจ็ดปีครับ
ปล่อยปล่อยครั้งน้ำหนักปล่อยที
ก็ปล่อยๆห้าสิบเก้ากว่าๆครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
จังหวัดพังงาครับ
อ่ะคว้าเด็กฟังงานแล้วก็แฟนครับตัวประเทศเชียร์หน่อย
ก็ ฝากพี่น้องแฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพชรแสนเก่งครับเต็มที่แน่นอนครับคืนนี้ครับ
โอโอเคขอบคุณครับผมสวัสดีครับ ไอ